โลคแม้แม้จะมีความรุ่มร้อนเพียงไรก็ตามแต่ถ้ายังมีศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาอย่างน้อยศาสนาเป็นเครื่องเยียวยาก็ยังพอมีทางบรรเทาเบาทุกข์ไปบ้างพอสมควรเส้นเดียวกับโลคแม้จะมีความรุนแรงเพียงไรก็ตามแต่ถ้ามียาเป็นเครื่องเยียวยารักษาอยู่บ้างแล้วก็ยังพอทำนานได้ ม่เหมือนปล่อยให้เป็นตามอัตราของโรคที่มีมากน้อยโดยไม่ต้องมียาไปเกี่ยวข้องเลยจิตใ,ใจของโลกถ้ามีแต่เรื่องของกิเลสกองทุกข์ลว้วนๆเป็นเจ้าอำนาจบงการอ่ภาในจิตใจเลยนั้นโลกไม่ว่าถ้าชั้นวันหน้าใด จะหาความสุขไม่ได้เลยเพราะไม่มีเครื่องบรรเทาคือศาสนาคำว่าศาสนาก็คือเหตุผลนั่นเองเมื่อเราแยกออกมาพูดว่าศาสนาเหมือนว่าเป็นอีกอันหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แฝงมานอกเหนือจากความต้องการหรือนอกเหนือจากความรู้ความเห็นการปฏิบัติของโลกความจริงครว่าศาสนานั้นถ้าพูดตามหลักธรรมาชานแล้ว ในทางเหตุก็คือเหตุผลนั่นแหละเชื่อต่อเหตุต่อผลการเชื่อต่อเหตุต่อผลก็คือไม่ฝืนไม่ปิ้งเกลียวกับเหตุกับผลที่เห็นว่าควรหรือไม่ควรแล้วดำนินไปตามนั้นนี่โลกก็พอมีทางเบาบางในเรื่องความทุกข์ความลำบาก ทั้งภายนอกภายในหากไม่มีศาสนาเข้าเครือแฝงเลยนั้นใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็ตามไม่ว่าจะมีความรู้สูงต่ำฐานะเพียงไรจะหาความสุขความสบายพอตรงจิตตรงใจได้ชั่วรายะการไม่เลยหรือ ถ้าไม่มีที่ตรงเราจะตรงลงที่ไหนที่ไหนก็มีแต่เรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องความต้องการมีแต่เรื่องความอยากให้เป็นไปตามจิตใจเวลาเป็นไปแล้วมันก็ผิดความทุกข์ขึ้นมาให้ตัวเองสิ่งที่ต้องการมันก็ไม่เจอแต่ไปเจอเอาแต่สิ่งที่ไม่ต้องการเสียเพราะอำนาจของกิเลสเป็นอย่างนั้น้าอหน้าของเหตุผลแม้จะทุกข์จะลําบากบ้างในการฝืน ิเลสทำลงไปตามเหตุตามผลแต่เวลาปรากฏผลขึ้นมาก็มีความสุขความสบายนี่ก็พอได้ถอนกายบ้างเพราะฉะนั้นศาสนาจึงเป็นความจําเป็นอย่างยิ่งต่อจิตใจของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมนุษย์เราซึ่งเป็นผู้มีความฉลาดเหนือสัตว์ทั้งหลาย คำว่าศาสนานั้นเป็นแขนงหนึ่งที่ออกมาจากธรรมล้วนๆออกมาจากธรรมที่เรียกว่าเป็นของประเสริฐเป็นของอัศจรรย์แยกออกมาเป็นคำสอนเป็นแขนงแขนงว่าให้ทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนั้นเป็นต้นแสดงออกในทางเหตุทางผลให้เราดำเนินตามนั้นทุกยากลำบากในการดำเนินตามเพียงไร เมื่อเชื่อต่อเหตุต่อผลแล้วก็ต้องฝืนทำลงไปการฝืนทำลงไปนั่นคือการฝืนทิเลสคือการฝืนสิ่งที่ตนต้องการอันเป็นเรื่องของทิเดสล้วนๆภา,ายในจิตใจผลที่จะซึมได้รับก็ต้องมีความร้มเยินเป็นจุกยกตัวอย่างเช่นเราคิดอะไรวันนี้จนเกิดความว่าวุ่นขุ่นมัวไปหมดใจทั้งดวงกาเป็นไฟทั้งกองไปเลย เพราะเรายังไม่ได้สติเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เราไม่ชอบใจสิ่งที่ขัดใจมากเพียงไรจิตจะไปยุ่งอยู่กับสิ่งที่ขัดใจมากไม่พอใจมากนั่นแหละทั้งวันนี่แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่พอใจอยู่แล้วและจิตก็ไปคิดในสิ่งที่ไม่พอใจอีกด้วยแล้วผลจะมีความสุขเป็นความสุขขึ้นมาได้อย่างไรมันก็ต้องเป็นไฟขึ้นมาโดยลําดับลําดับ เพราะเรื่องพาให้เป็นไฟความคิดในเรื่องนั้นก็เป็นไฟผลจะปรากฏขึ้นมาเป็นน้าได้อย่างไรนั่นก็ต้องเป็นไฟอยู่โดยดีนี่สวนชิดมากอย่างไรก็ยิง่งทําลายจิตใจของเราลงได้มากอย่างนั้นสุดท้ายจนแทบไม่มีสติหรือไม่มีสติยับยั้งได้เลยนะเพราะสิ่งเหล่านี้ทําลายสิ่งที่ทำลายนี่คืออะไรก็คือเรื่องของกิเลสแน่ไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไหนที่พอมีคติขึ้นมาย,ายาับยั้ง พิจาใกล้ควรตึงเหตุผลดีชั่วนในสิ่งที่คิดนั้นในเรื่องที่คิดนั้นทำไมจึงต้องคิดก็ทราบว่าวไม่ดีแล้วคิดไปทำไมคิดหาทางแก้ไขเพื่อความดีไม่ได้หรือนั่นเรื่องของเหตุของผลเป็นอย่างไน,นการคิดมาทั้งวลนนี้ก็พอที่จะเห็นโทษของมันแล้วเพราะทุกเป็นประจักษ์พยานอยู่ภายนาในจิตใจมีความรุ่มร้อนเป็นกำลังนี่คือผลของความคิดในสิ่งนั้น ที่เป็นของไม่ดีถ้ายังจะฝืนคิดมากยิ่งกว่านี้แล้วจะเป็นอย่างไรขนาดที่คิดนี้ความทุกข์ก็แสดงให้เห็นชัดเจนอย่างนี้แล้วแล้วจะคิดให้เพิ่มยิ่งกว่านี้ความทุกข์จะไม่มากกว่านี้แล้วจะทนได้อย่างไรต้องมากกว่านี้เป็นน้ำหนักเมื่อมากกว่านี้แล้วเราจะมีกําลังฟังชาม,มาจากไหนมาต้านทานหรือแบกหามทุกข์ที่ถึกขึ้นทุกกทุกระยะจากสิ่งที่ไม่พอใจนี้น่ะ เรายังจะฝืนคิดยังจะฝืนก่อปโวยทุกเหล่ายี่เพิ่มขึ้นโดยลำดับอยู่หรือนี่แค่นี้สติคิดที่ได้สติมันก็ยับยัง้งพยายามปล่อยวางความคิดเช่นนั้นโดยทางเหตุทางผลอันใดอันหนึ่งที่จะให้คิตหัจากถึงนั้นออกมาระงับความคิดได้แล้วผลที่จะปรากฏขึ้นมาดังที่เคยเป็นมาแล้วก็ระงับเท่อเหตุไร เพราะความคิดในทางที่ร้อนอันเป็นสาเหตุนั้นมันระงับตัวการระงับตัวแห่งความคิดนี้เพราะความมีสตินี่ก็เพยพอเป็นสักขีพยายนอันหนึ่งแล้วว่าเท่าที่เราฝืนเหตุฝืนเราที่เราเท่าที่เราฝืนสิ่งนั้นมาด้วยเหตุผลอย่างนี้มีผลปรากฏขึ้นมาอย่างนี้คือปรากฏเป็นความรม่มเรียนขึ้นมาทีนี้ทุกข์ก็ระงับดับไปแม้จะลำบาก ในการฝืนในการบังคับกิจให้คิดเช่นนั้นเราก็ยอมรับว่าลำบากแต่ลำบากในทางที่ถูกทีนี้ผลปรกากฏขึ้นมาก็เป็นความสงบและอิ่นเรื่องก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายต่อไปทุกข์ก็ไม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วก็พอผ่อนคลายตัวได้ลุกมีที่ตรงที่วางได้นี่เป็นหลักอันหนึ่งที่เราจะนํามาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องทั้งหลายที่ไม่ถูกต้องดีงามทั้งหลาย เช่นเขาดุเขาดา่าเขาติฉินนินทาว่าอย่างนั้นนั้นคาติฉินนินทาเขาก็ผ่านปากเขาไปแล้วผ่านความรู้สึกเขาไปแล้วตั้งแต่วันไหนเดือนไหนไม่ทราบเราเพิ่งขึง้นเพิ่งทราบในขณะนั้นเวลานั้นก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาไอ้ลมปากเขาผหายไปแล้วตั้งกี่ปีกี่เดือนไม่ทราบเพียงแต่ลมปากใหม่ขึ้นมาเขาว่าให้คุณว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนั้น เช่นนายกอนางขอว่าให้คุณอย่างน,น,นั้นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นนี่เป็นเป็นลมปากอันที่สองแล้วก็ยึดเอานั่นมาเป็นไฟเผาตัวเองขึ้นมานี่เป็นความสําคัญผิดของเราถ้าหากว่าเขาไม่เล่าให้ฟังเราก็ธรรมดาธรรมดาทั้งทงที่เรื่องนั้นเขาก็เคยพูดแล้วถ้าเขาตำหนิฟีชินินทาเราเขาก็ตตำหนิไปแล้วผ่านไปแล้วเราก็เห็นมีความรู้สึกอย่างไรเพราะจิตใจไม่กระเพื่อมออกมารับสิ่งเหล่านั้น จิบเป็นปกติผลก็ไม่แสดงขึ้นมาในทางความทุกความร้อนเมื่อเป็นผู้มีสติอยู่ภายในตัวพอก็พูดขึ้นมาอย่างนั้นมันก็ทราบทันทีว่าสิ่งนั้นไม่ดีเราเจะเข้ามายึดทําไมของสกปรก,กก็ท้ามแล้วแม้แต่จะเดินไปตามถนนทาง,ทางไปเจอสิ่งสกปรก,กเรายังหลีกให้ห่างไกล ไม่กล้าแม้แต่ฝ่าเท้าไปแตะต้องเลยเพราะทราบแล้วว่าของไม่ดีอะไรแตะต้องเข้าไปก็จะต้องเปื้อนเกิดไปหมดอันนี้สิ่งเหล่านี้เป็นของสกรปรกรแล้วเราทำไมเราชอบไปคุกคีชอบไปยุ่งชอบไปนำมาคิดมาวุ่นวายตัวเองจนเกิดผลขึ้นมาให้เป็นความสกรปรกไปหมดทั้งสิ้น กลายเป็นไฟทั้งดวงไม่สมควรนะเราคิดอย่างนี้เราระงับไปได้พอจะคิดขึ้นมาในขณะใดสติเรามีทันเรารู้ทันทีแล้วปล่อยไปได้นี่นี่คือหลักธรรมที่กล่าวมานี้ทั้งหมดเป็นหลักธรรมในวิธีป้องกันตัวในวิธีรักษาตัวเราใช้วิธีนี้แล้วก็ไม่ค่อยจะเป็นภัยกับตัวเอง จากสิ่งที่มาสัมผัสทั้งหลายจะมาทางตาทางหูทางจมูกทางเลิ่นทางกายแม้ทางอารมณ์ของใจเสเองก็ต่างไปคิดเรื่องอดีตที่ไม่ดีไม่งานต่างๆมาพบกวนเจ้าของก็ฉลาดได้ทันทีเพราะเจ้าสติเจ้าปัญญาก็มีอยู่กับใจนํามาใช้เมื่อไรก็เกิดประโยชน์เมื่อนั้นนอกจากเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เข้าเหยียบย่าทําลายเสียโบยไม่คํานึงถึงเครื่องป้องกันคือสติปัญญานั่นเลย เราถึงเราก็ยอมรับทุกแต่ถ้ายอมรับทุกตามหลักความจริงแล้วก็ไม่ต้องบ่นกันแต่นี่เราก็บน่นเพราะเหตุอไรจึงบน่นเพราะไม่อยากทุกแล้วไม่อยากทุกไปคิดทําไมในสะจริงที่ไ่มถ,ถึงที่เป็นทุกแต่ผลคิดทําไมก็เพราะความไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการเมื่อเป็นอย่างนั้นเอาอะไรมาให้เป็นความรู้เท่าถึงการก็คือสติปัญญานาํามาใช้มันก็ถันกับหูการ มีวิธีธป,ปฏิบัติต่อตัวเองด้วยหลักศาสนาคือหลักศาสนาธรรมปฏิบัติอย่างนี้ให้ hey, โลกถ้าต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นเครื่องนองําเนินไม่ว่าจิตการภายนอกไม่ว่าความคิดภายในอันใดที่จะเป็นภัยแต่ตนและส่วนรวมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างละเว้นอันใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แต่ตนและส่วนรวมแล้วพยายามคิดทําในสิ่งนั้นๆโลกก็มีความเจริญรุ่งเรือง อยู่ด้วยกันมากน้อยก็มีความผาสุกเปลี่ยนใจโดยทั่วหน้ากันเพราะหลักศาสนาเป็นอย่างนี้ถ้าดําเนินยังบุคคลให้เป็นไปเพื่อความสงบมสุขด้วยการปฏิบัติถูกต้องตามหลักเหตุผลอย่างนี้ดังนั้นเรื่องศาสนาจึงเป็นเรื่องสําคัญทั้งหลักการอยู่ด้วยกันในโลกมีหมายถึงปัจจุบันที่อยู่ด้วยกันและปัจจุบันนะ่าจิตตัวเราเองก็มีความร่มเย็นเป็นสุขไม่เดือดร้อนวุ่นวาย แยกอาไปสู่ส่วนรวมก็ต่างคนต่างมีความรู้สึกเช่นนั้นโลกก็มีความพาสอ่านี่หมายถึงปัจจุบันที่หมายถึงอนาคตข้างหน้าของจิตจิตที่มีเหตุมีผลมีหลักมีธรรมภา,า,จจายในจิตใจแล้วจะหาความเดือดร้อนมาจากที่ไหนมาในโลกจากโลกใดเพราะจิตเป็นผู้ผิดขึ้นเองเมื่อจิตไม่ผิดจิตมีอาจมีธรรมเป็นเครื่องป้องการรักษานตนวยู่แล้วไปโลกไหนก็ไปเถอะไม่มีความทุกข์ร้อนที่จะไปทําลาย จิตใจของผู้นั้นเลยแล้วปกติตามหลักธรรมชาติแล้วจิตท,ที่มีคุณงามความดีประจ,จําใจย่อมจะไม่ประเกิดในสถานที่จะ่รับความทุกข์ความทรมานเพาราะกรรมประเภทนั้นไม่มีจะขับใสไปได้มีแต่กรรมดีกุศลกรรมเป็นเครื่องพยุงลูงไปสู่สถานที่ดีคติที่งามโดยลําดับลําดับเท่านั้นนี่อนาคตก็เป็นอย่างนี้ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้มีธรรมในใจคิดกับคนที่ไม่มีธรรมเป็นไหนๆแม้จะอยู่ในโลกเดียวกันเป็นรูปร่างเหมือนกันก็ตา่างแต่ความรู้ความเห็นความคิดก,การกระทําต่างๆนั้นมีความผิดกันอยู่โดยลําดับลําดับผลที่จะพึงได้รับจะให้เหมือนกันเป็นเนไปไม่ได้ย่อมมีแต่ความแตกต่างกันอยู่เช่นนี้เป็นธรมรมดาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงสอนว่ากรําอ่ากําลังสต,ติพระชติยะดิดังหินัปปณีตัง กรรมเป็นเครื่องจำแนกแยกจากทั้งหลายให้มีความประนีตเรียบชามต่างกาันไม่นอกเหนือปจัจกญกรรมกรรมจึงเป็นเรื่องใหญ่โตที่สุดทำไมถึงเรื่องใหญ่โตเพราะเราต่างคนต่างเป็นผู้ผิดกรรมขึ้นมาโดยลําดับด,ด,ด,ด้วยกันแม้จะไม่คิดว่าตนสร้างกรรมก,กร็ตามคาว่ากรรมคืออะไรแต่ว่าการกระทํานี่ผู้กลางๆคิดด้วยใจก็เรียกว่ากรรมพูดด้วยวาจาเขาเรียกว่าวจีกรรมมโนกรรมทําด้วยกายแต่พตฤฤิด้วยกายก็เรียกว่า กายกรรมในกรรมทั้งสามประเภทนี้เราเป็นผู้ผิดผู้สร้างอยู่ตลอดเวลาแล้วจะปิดกั้นผลไม่ให้ตากฏด,ดีชั่วขึ้นมาได้อย่างไรเมื่อการผิดมีดีมีชั่วประจำตนอยู่นี่แหละธรรมชาตินี่แหละที่เราผิดขึ้นมานี่แหละเป็นจเจ้าอำนาจสำหรับปกครองจิตใจหรือสนับสนุนหรือจะบังคับจิตใจให้ไปสู่ในสถานที่ใดคติใด,ดก็ตามจะนอกเหนือไปจากผลแห่งกรรมที่เรียกว่าวิบากซึ่งตนกระทำแล้วนี้ไปไม่ได้นี่ ไม่มีสิ่งใดที่จะมีอำนาจยิ่งไปกว่าผลแห่งกรรมที่ตนทำนี้เป็นเครื่องประกับประคองหรือเป็นเครื่องกดขี่บังคับต่นีหลักศาสนาท่านสอนอย่างนี้ท่านไม่เชื่อที่อื่นยิ่งไปกว่าความเคลื่อนไหวของตนทางกายวาจาใจนี่เป็นหลักประกันตัวอยู่ที่นี่แล้วสิ่งทำลายตัวก็คือคืออันนี้เท่านั้นไม่มีอะไรจะมาทำลายได้การคิดการพูดการกระทำในทางที่ไม่ดีคือการทำลายตัวเองเนี่ย การคิดการพูดการทําในทางที่ดีคือการส่งเสริมบารุงตนเองเนี่ยการประกันตัวเองไม่ให้ตกไปในทางที่ไม่ถึงตาถนาก็มีอยู่ในหลักกรรมนี้เท่านั้นไม่มีอะไรเป็นหน้าเพราะฉะนั้นเราจรงไม่กลัวสิ่งโน้นกลัวสิ่งนี้โดยหาเหตุหาผลไม่ได้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือความคิดความการพูดการกระทําที่เป็นภัยแก่ตัวเองไม่ว่าจะงี่อะไรก็ตาม ให้พูนทราบว่านี้แหละคือตัวพิษตัวภัยซึ่งกําลังสร้างอยู่ในลานี้ถ้าไม่ยอมรู้สึกตัวแก้ไขแก้ใหม่แล้วอันนี้แหละจะเป็นตัวพิษภัยที่ร้ายกาจที่สุดให้โทษแก่เราไม่ใช่เพียงปัจจุบันนี้ยังจะเป็นไปในอนาคตจนกระทั่งทิ้งหมดลิบหมดอำนาจของกรรมที่ทำไว้นี้แล้วถึงจะหมดไปได้นผู้เชื่อศาสนาจึงต้องเชื่อหลักกรรมกับวิบากแห่งกรรมคือผลจะพ้องติดตามมาโดยลำหนับ แล้วเราทุกคนมีใครนอกเหนือไปจากการทำกรรมได้ไม่มีมันทำด้วยการทุกคนคนจะมีศาสนาไม่มีศาสนาก็ตามหลักธรรมาชาติแห่งการกระทำซึ่งมีประจำอยู่ตนอยู่แล้วและตามหลักของศาสนาที่ทาารสอนไปแล้วมันมีอยู่กับทุกคนนอกจากจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นซึ่งก็ไม่เป็นการลบล้างกรรมนั้นได้ทั้งกรรมทั้งผลแห่งกรรมได้ไม่มีทางลบล้าง ต้องเป็นกรรมวันยังทำและเป็นผลดีชั่ววันยังทำไปทุกภพทุกชาติไม่มีอันหนักนอกเหนือไปจากกรรมและวิบากทางกรรมจึงไม่ควรกลัวรเรื่องสุ่มสี่สุ่มห้าหาเหตุหาผลไม่ได้ถ้ากลัวนรกก็กลัวบ่อนรกที่กําลังสร้างอยู่เวลานี้อยู่ภายในจิตใจเป็นต้นเหตุสําคัญนี่แหละบ่อนรกสาเหตุที่จะให้ไฟนรกเผาก็อยู่ที่ใจนี่ ให้รู้สึกตัวตัว,ตว,ตวนี้ให้มีสติพินิจมีปัญญาพินิจพิจารณาแก้ไขเครื่องมือของตนที่มันกาลังคิดผิดขึ้นมามันผิดยาผิดหรือผิดคุณธรรมขึ้นภายในจิตใจให้เราเลือกเฟ้นตรงนี้ถ้าเลือกเฟ้นตรงนี้ทําตามความเลือกเฟ้นด้วยดีแล้วจะไม่มีอะไรเป็นผิดเป็นทัยจากสัตว์โลกเลยมีเราเป็นต้น เรื่องศาสนาจาเป็นไม่จำเป็นให้เราคิดเอาตรงนี้ผู้ที่สอนก็คือผู้รู้เรื่องของกรรมรู้เรื่องผลของกรรมของกรรมด้วยดีแล้วไม่มีที่แยง้งคือพระพุทธเจ้าทรงทราบทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกรรมของพระองค์และกรรมของสัตว์โลกทั้งผลแห่งกรรมของพระองค์และผลแห่งกรรมของสัตว์โลกทั่วใจโลกธาตุ ไม่มีใครสามารถอาจเอื่องที่จะรู้ได้เห็นได้ดังพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงประกาศความจริงนี้ออกมาเป็นสาสราธรรมให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติตามโดยไม่มีอะไรผิดถ้าเราไม่ฝืนสาสราธรรมที่ท่านสอนไว้เสียอย่างเดียวแลวไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเท่านั้นผลจะจึงจะปีนเคียวกันกับความต้องการข้องหลั มีหลักใหญ่อยู่ที่ตรงนี้ในสัโลกมีเราเป็นต้นถ้ามีศาสนาอยู่ภายในใจแม้จะมีทุกข์มากน้อยก็พอมีที่ตรงที่วางได้เหมือนกับโรคที่มียาแล้วครับไม่ปล่อยให้เป็นไปตามกําลังหรืออำนาจของโรคโดยถ่ายเดียวพอมีทาง การสร้างความดีไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อไม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อและอาไม่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดไม่เป็นสิ zat, ่งที่น่าอินหานละอาใจเพราะสิ่งทั้งหลายที่เป็นความสุขความสมหวังทั้งนั้นะเกิดขึ้นจากการสร้างความดีนี้เท่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากอ้ายสร้างเท่าไหรมีเท่าไร่นขึ้นชื่อว่าความดีแล้วไม่เฟอ ไม่เหมือนสิ่งภายนอกซึ่งเป็นของเอ้อได้ถ้ามีมากก็รจริงจริงมันเอ้อคนดีมีมากเท่าไหร่ก็ไม่ไม่มีเอ้อความดีมีมากเท่าไหร่ไม่เอ้อไม่มีเอ้อดีเท่าไหรยย่ยิ่งมีความอบอุ่นแน่นหนามันคงภพยในรจยิ่งมีความอบอุ่นต่อกันจํานวนมากน้อยเท่าไรอบอุ่นไปหมดนะไม่มีคําว่าเอ้อผิดกันครับสิ่งต่างๆที่ มีการเฟอร้อได้เช่นเงินเฟอ้อคนเฟอ้อเราก็เห็นไหมเราเคยยินถึงเงินเฟอ้อสินค้าที่มีมากๆล้นตลาดก็เฟอ้อขายไม่ได้ราคาต้องขายลดราคาโดมดับดับที่มนุษย์เฟอ้อเราเคยได้ยินไหมเวลานี้มนุษย์กําลังเฟอ้อจะหาลาคาราคาไม่ได้แล้วนั้นมากต่อมากใครจะก็เจะเาจากตัวรอดว่าเป็นยอดดีของตัวเอง สร้างความทุกข์ให้คนอื่นมากมายเพื่อความสุขสำหรับตัวเองมีเท่าไหร่เวลานี้มีมากมายกายกองเป็นความเห็นแก่ตัวมากเห็นแก่ได้มากโลภมากาเพราะกิเลสกัญหามันจเจริญขึ้นเดิมดับสิ่งที่ทมันจเจริญขึ้นเดิมดับก็เพราะมีสิ่สงส่งเสริมมันมีมากมายกายกองเวลานี้เต็มอยู่ทุกแห่งทุกผลซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่เคยเห็นใ้สิ่งส่งเสริมให้ก,กิเลสกัญหาราคามันแสดงตัวขึ้นเห็นเปลี้วเหมือนฟืนเหมือนไฟทุกวันนี้ได้เห็นกันแล้ว แต่โลกเขยินดีจะว่าไงทุกเท่าไรก็ไม่เห็นโทษของมันยังถือว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ดีดีอยู่เรื่อยๆดีจนกระทั่งจะไม่มีสติสตังเลยจะเป็นบ้าพยังดีอยู่เรื่อยๆนี่แล้วจะมีทางแก้กันที่ตรงไหนเมื่อยังยินดีในความเป็นบ้าอยู่เช่นนั้นแล้วมันจะมีสติสตังมาเป็นคนดีได้อย่างไรนี่แหละมนุษย์เฟอ้อดูเอาจิตใจที่มันเฟอ้อมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ทําให้มนุษย์เฟอ้อด้วย ก่อนที่มนุษย์จะเอ้อก็จิตใจพาให้เฟอ้อซะก่อนจิตใจไม่มีคุณค่าจิตใจไม่มีราคาถูกสิ่งที่ส,กป,ก,สมมกปรกโสมลโรคุงรลังเข้าไปทับถมมาหมดหุ้มห่อหมดจนมองหาตัวจริงไม่เจอแล้วคุณค่าของจิตจะมีมาจากที่ไหนมีแต่ของเผ้เอเต็มจิตใจนวเมื่อแสดงมาทางตัวมนุษย์ก็มนุษย์เฟอ้อทิยาที่แสดงออกนั้นก็เฟอ้เฟอเผ้อไปตามๆกันหมดแล้วคุณค่าของมนุษย์มีที่ไหนเมื่อเป็นเช่นั้นแล้ว โลกนี้มันน่าอยู่ที่ตรงไหนถ้ามาอยู่กับมนุษย์ที่จะทําตัวให้ดีมีคุณค่าสำหรับตัวเองมันมีเท่านั้นถ้าจะทําให้เฟอ้อแล้วมันไม่มีโลกอยู่แล้วแเ้าจะไปตำหนีใครที่นี่ค็มนุษย์เป็นผู้ทําให้เฟอ้อใช่เองใครไม่เห็นก็ดูเอาพูดจะยอ่อแค่ตรงนี้มนุษย์เฟอ้อเปไ แล้วไม่ได้มีคนอื่นเราก็เฟ้อถ้าสิ่งไหนมันไม่ดีสำหรับเราเรียกว่าเราก็เฟ้อเหมือนกันนี่เราเอาหลักธรรมมุตธรยมมาสอนสอนพวกเราที่กําลังเฟ้อเฟ้ออยู่เวลานี้ให้พยายามแก้สิ่งที่เฟ้อออกสิ่งที่เฟ้อนั่นแหละสิ่งที่มาทําลายคุณสมบัติของเราคุณค่าของมนุษย์เราพยายามแก้ออกอ้าวย้อนเข้ามหาหานักปฏิบัติของเราความขี้เกียจนั่นแหละคือความเฟ้อฮะแก้มันออกความขี้เกียจความอ่อนแอแก้ไขมันออกให้มีความเข้มแข็ง ถ้ามีความอุตสาห์พยายามเชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่อพระพุทธเจ้าเอาเป็นก็เป็นตายก็าตายเรื่องเกิดมากับความตายนี้มันเป็นขอ,ของคู่กันอยู่แล้วเกิดมากับความตายแล้วม่ได้ตายมากับความเกิดมันเกิดมากับความตายเมื่อเกิดแล้วมันต้องมีตายถ้าแ,แก้ไขได้แล้วเกิดแล้วมันตายแล้วมันต้องเกิดนั่นเพราะนั่นจึงว่าเกิดมากับความตายไม่ใช่ตายมามากับความเกิดนะอย่างพระสาวโบทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายลท่านตายแล้วท่านไม่เกิดนี่ คู่ที่บริสุทธิ์แล้วตายแล้วไม่ไม่กลับความเกิดแต่เกิดแล้วกลับความตายเป็นของคู่กันเมื่อมีเกิดแล้วต้องตายถ้าพระพุทธเจ้าก็ต้องตายแต่เราเรียกท่านาปรินิ่านความจริงคือธาตุขันธ์สลายเช่นเดียวกับโลกทั่วไปนั่นเองเพราะมันต้นเหตุมีอยู่แล้วจะไปลบผลมันไม่ได้ผลคือความเกิดขึ้นมาแล้วความตายจะต้องมีเป็นธรรมเป็นธรรมดาหรือต้นเหตุคือความเกิดขึ้นมาผลคือความตายมันแก้กันนะนัะ่นต้องมีไปคู่เป็นคู่กัน สู้มันอย่างนั้นเราสู้เพื่อชัยชน,นะจิตไม่ตายเป็นตัวอย่งว่าจิตถูกจองจํำทําเวรยุ่งกันไปหมดจนเป็นนักโทษทั้งดววมันหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้สนัดปัดตัวเองออกจากสิ่งที่สกปรกรบกลุมลังมันก็แย้ไม่ได้เพราะความอ่อนแอสติปัญญาไม่ผิดขึ้นมาื่อแก้ตัวเองการแก้ตัวเองแก้ด้วยสติแก้โดยปัญญาแก้ด้วจัทาความเปลี่ยน พระวิชาท่านเคยแก้ยางเราเอาอะไรมาแก้เอาความที่เสี่ยมมาแก้ก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มโทษเข้าไปเรื่อยๆติดโทษประมาณพนันปีแ้ในปีแทนที่จะออกเอาเพิ่มโทษเข้ามาเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ออกจากคุกจากกรางจากเรือนจำตักทีเลยตายอยู่ในเรือนจาดีแล้วเหรอเนี่ยเรือนจำในฐานที่นี่หมายถึงวัฏจกักรคือความมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของโลกเกิดตายก็ได้แก่เราเราจะอ,าอะไรมาแก้เอาความอ่อนแอมาแก้มันก็จะจมเพิ่มโทษเขาอีกต้องเอาความขยันหมั่นเพียรความมุสาพย,ยายาม สติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเล่นลงไปเอาตายก็ตายโลกนี้มีความเกิดความตายเข้ากันไม่มีใครนอกเหนือไปกว่ากันสิ่งที่จะนอกเหนือคือสติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนเราที่จะทําตัวงเราให้หลุดพ้นไปได้ในระยะใดก็ตามเชื่อเราได้ชชนะเป็นพักคไปนี่แหละที่จะทําเราให้มีคุณค่าเอากงนี้ชนะกันตรงนี้ชนะอะไรก็เคยชนะมาแล้วเออแต่ชนะตัวเองไม่เคยเลยชนะกี่เหลียตัวเองยังไม่เคยเอ้าวให้ได้ชนะไปเป็นพักๆ จงกระทงชนะโดยชื่นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือนั่นเอกันจะเสมัตอานังสวสีังงามม,มัญชุดโมชนะตนคือขีเลสดอยู่ภายในจิตใจของตนเพียงคนเดียวเท่านั้นผู้นั้นแลเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกนั่นฟังเองชนะสิ่งนั้นไม่มีอะไรประเสริฐเลยนอกจากจะเพิ่มโทษเพิ่มกรรมเพิ่มเวรให้ยุ่งเหยิงไปก่อเกี่ยวเนื่องเป็นเป็นลูกโซ่กันไปไม่มีทางสิ้นสุดเท่านั้นแต่การชนะขิเลสดของตนด้วย สติปัญญาศรัทธาความเพียงเหล่านี้เป็นผู้ประเสริฐไม่ต้องกลับมาแพ้อีกแล้วมีหนผลเดียวเท่านั้นตายตายาเฉพาะหลเดียวทีว่อัตภาพมีอย่างนี้อันเป็นต้นเหตุที่จะให้ตายนี้เท่านั้นนอกนั้นไม่ซ้องมาก่อกําเนิดเกิดเพื่อหจอัจจ์จับจองปัดท่าเถอะอีกแล้วเคยจับจองมานานแล้วเรื่องปัดท่านี้มันควรจะเบื่อก็จะทีเกิดที่ไหนก็จองที่นั่นแหละตว์โลกทุกตัวขาด มีแต่นักจองปัจฉาทั้งนั้นเกิดแล้วต้องตายตายแล้วเอาปัาฉาที่ไหนก็เอาตัวของเราเนีเองเป็นปาัาฉามันมีด้วยกันทุกคนเราทำไมจะต้องขยันจองนะจองปาัาฉามันเดียวหรือกองทุกข์เต็มถึงตายมันถึงตายไปนี่ไม่เสร็จไม่หลาตรงนี้จะเส็หลาดที่ตรงไหนอะไรไมาให้ทุกข์ให้ตายใจเราถ้าไม่เป็นเรื่องของความเกิดความตายทั้งนั้นเป็นทุกข์ในระหว่างทางทุกข์กในทา่าในขันความหิวความโหยความทุกข์ร้อนต่างๆมันตะกเอนม่ในท่าในขันนี้ไม่ได้อยู่ในภูเขานี่นะ มัอยู่ในอากาศไม่อยู่ในต้นไม้มันอยู่ในบุคลคลคนหนึ่งสตัตัวหนึ่งเท่าะนั้น,นกล่องทุกรวมแล้วมันอยู่ที่เราเราจะไปคิดว่าที่น่นจะดีที่นี่จะดีถ้าลมขันมันเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรดีไม่ได้ถ้ายัางขิดยังเป็นไฟอยู่แล้วหาอะไรถุกเจริญไม่ได้ต้องแช้งลงที่นี่ดับกันลงที่นี่เอาน้ําดับดับลงที่นี่น้าสีน้าธรรมดับลงที่นี่แล้วพอเยน็นเย็นแล้วก็ทำลายหายโศกเศร้าเลิกกันเจทีจาการจับจองป่าช้านี่ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่นสอนศาสนาสอนจนกระทั่งถึงที่นี่การดําเนินก็มีความสุขความสบายดําเนินตามสัมมาอาชีวะโดยสม่าเสมอภายนอกสัมมาอาชีวะภายในก็เอาเลี้ยงจิตบำรุงจิตใจต้นด้วยศีลด้วยธรรมอย่าเอายาพิษเข้ามาแผกเผาจิตใจมีอารมณ์ที่ไม่พอใจเป็นต้นเข้ามารบกวนจิตใจเขาโรยจิตใจให้เดือดร้อนนะนก็เป็นชอบชอบชอบไปโดยลำดับจนกระทั่งจิตไปถึงความ ชอบทำโดยสมบูรณ์แล้วก็ผ่านไปได้นี่หาละการแสดงทำก็เห็นว่าสมควรเจอเวลาเอาดิติดเพียงตงนี้